การทำงานอย่างสุจริต สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ตอนนี้น้องๆเป็นนักเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วโตขึ้นน้องๆอยากจะเป็นอะไรกันคะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพสุจริตกันค่ะ คำว่าสุจริตคืออะไรนะ คำว่าสุจริต คือการทำงานที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น เช่น อาชีพเก็บขยะ อาชีพกวาดถนน อาชีพค้าขาย อาชีพหมอ เป็นต้น ส่วนอาชีพที่ไม่สุจริตนั้นก็ได้แก่ ขายซีดีปลอม ขายยาเสพติด เป็นต้น เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะมีงานทำเพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวเอง การทำงานก็คือ การนำความรู้ที่เราเรียนมาประกอบอาชีพ เพื่อให้มีรายได้ในการดำเนินชีวิต แต่ละคนก็อาจจะทำอาชีพไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องให้เป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ แต่ละอาชีพก็จะทำให้เรามีเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ และก็เลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ โตขึ้นน้องๆ อยากจะทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ แล้วเพราะอะไรถึงอยากทำอาชีพนั้น ลองเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องๆ คะ คงเห็นอาชีพต่างๆ มากมายเลยนะคะในแต่ละวัน แต่อาชีพที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน น้องๆ ทราบไหมคะ ว่าคืออาชีพอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำความรู้จักกับการทำงานที่สุจริต และมีความสำคัญกับสังคมไทยเรากันค่ะ อาชีพที่ว่านั้นก็คือ ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ เลี้ยงสัตว์ ชาวประมง ครู ตำรวจ ทหาร หมอ และอาชีพบริการค่ะ ที่เรามีข้าวกิน มีอาหาร มีข้าวของเครื่องใช้ มีการบริการต่างๆ เช่น ช่างตัดผม ก็เพราะคนที่ประกอบอาชีพเหล่านี้นั่นเอง
ช่วงนี้ชี้แนะ
อาชีพสุจริตคือ การประกอบอาชีพที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเอง ผู้อื่น ไม่ผิดกฎหมาย และประเพณีของสังคมด้วยค่ะ ก่อนจะมาดูตัวอย่างอาชีพสุจริต เราลองมาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า ให้น้องๆเลือกว่า อาชีพต่อไปนี้เป็นอาชีพสุจริต หรือเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย น้องๆรู้จักอาชีพเหล่านี้กันไหมคะ ทำนา เป็นอาชีพของคนไทยมาตั้งแต่อดีต เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากนะคะ เป็นอาชีพที่ปลูกข้าวเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ และยังมีผลผลิตส่งไปขายยังต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ทำสวน เป็นอาชีพที่ทำการปลูกผัก และผลไม้มาให้เราได้กินกันค่ะ ทำไร่ เป็นอาชีพที่ทำการปลูกพืชไร่ต่างๆ เช่น ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง มาให้เราได้กินกัน อาชีพเลี้ยงสัตว์เพื่อมาจำหน่าย เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูนั่นเองค่ะ อาชีพชาวประมง จับสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา มาขายค่ะ อาชีพจักสาน ทอผ้า เป็นอาชีพที่นำวัตถุดิบในท้องถิ่นเองมาผลิตนั่นเองค่ะ ค้าขาย เป็นอาชีพที่ทำการขายสินค้าต่างๆ แก่ผู้บริโภคค่ะ เช่น ขายอาหาร ขายเสื้อผ้าค่ะ สุดท้ายคือบริการนะคะ อาชีพนี้ก็เป็นการให้บริการกับคนในชุมชนในด้านต่างๆค่ะ เช่น ตัดผม เสิร์ฟอาหาร ซ่อมรองเท้า ซ่อมนาฬิกา เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาชีพสุจริตอีกมากมายนะคะ เช่น หมอ ทหาร ตำรวจ นักบิน อาชีพคนกวาดถนน อาชีพคนเก็บขยะ อาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นต้นค่ะ แต่ละอาชีพล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะทำให้เรามีรายได้ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และสร้างประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ ทุกๆอาชีพที่สุจริตล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อสังคมและชีวิตของเรานะคะ น้องๆที่ตอบพี่ช่วงเล่าสู่กันฟังว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนั้น ตั้งใจเรียนและทำให้ได้นะคะ ต่อไปคาบหน้าเรามาเรียนรู้กันเรื่อง ความสำคัญของการทำงาน ว่าทำไมเราต้องทำงาน แล้วงานมีความสำคัญกับเราอย่างไรบ้าง มาติดตามกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ